aswA รีวิววันนี้นะครับ เราจะมารีวิวนาฬิกาจับเวลาเดินหน้านะครับ หก หลักตัวเลขสูง สอง นิ้วนะครับ หก หลักในที่นี้ก็คือ สอง หลักแรกจะเป็นชั่วโมงนะครับ สอง หลักถัดมาจะเป็นนาที และ สอง หลักหลังจะเป็นวินาทีนะครับ อันนี้จะเป็นจับเวลา count up เดินหน้านะครับ สำหรับโมเดลนี้นะครับ จะมีขนาด สิบสองคูณสามสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ด้านหน้าก็จะมีสวิตช์สำหรับการตั้งค่าต่างๆ แล้วก็ส่วนด้านหลังก็จะเป็น terminal สำหรับต่อสายออกไปเป็น Contact Switch นะครับสำหรับจับเวลาการทำงาน ต่างๆนะครับ ในการตั้งค่าต่างๆนะครับ เราจะตั้งค่าได้ด้วยที่ปุ่มด้านหน้านะครับ ทั้ง สี่ ปุ่มนะครับ ปุ่มโอเคนะครับ ก็คือการเข้าโปรแกรมนะครับ ปุ่ม Up นะครับ คือการกดขึ้น ปุ่ม ดี เอ็น ก็คือการกดลงนะครับ กดตัวเลขลง แล้วก็ปุ่ม Escape หรือปุ่ม Reset นี้ก็จะใช้ในการยกเลิกการตั้งค่า หรือว่าจะยกเลิกการนับด้วยก็ได้นะครับ ก็มาสามารถมากด ยกเลิกการนับที่ปุ่มนี้ได้เลย นะครับ ในการตั้งค่าต่างๆนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะมีทั้งหมด สอง โปรแกรมก็คือ ในการดูเวลาและก็ในการจับเวลานะครับ ในการตั้งค่านะครับ เราจะ กดปุ่มโอเคด้านบนนะครับ ก็คือจะมีการเข้าโปรแกรมนะครับ โปรแกรมก็จะมีโปรแกรมที่หนึ่ง แล้วก็โปรแกรมที่สอง โปรแกรมที่สอง ก็จะเป็นการจับเวลาเดินหน้านะครับ พร้อมใช้งาน ซึ่งการใช้งานก็จะใช้การต่อสายเข้าเอ่อ terminal ทางด้านหลังนะครับ ส่วนโปรแกรมที่หนึ่งก็จะเป็นการดูเวลาปกตินะครับ ในกรณีที่ไม่ได้ใช้ในการจับเวลาก็สามารถจะดูเวลาเป็นการดูเวลาปกติได้ กดปุ่มโอเคเข้าไปนะครับ การที่จะเข้าโปรแกรมหนึ่งก็จะสามารถปรับ ความสว่างของ แอล อี ดี ได้นะครับ ปรับขึ้น ปรับลงนะครับ ตามต้องการ นะฮะเป็นการปรับความสว่างของ แอล อี ดี ทุกหลอดนะครับ เมื่อเราได้ความสว่างอันนี้เราจะปรับได้ สิบ ระดับนะครับ เมื่อได้ความสว่างที่ต้องการเราก็กดปุ่มโอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เข้าโปรแกรมหนึ่งก่อนนะครับ โปรแกรมหนึ่งนั้นจะเป็นการดูเวลาปกติ การตั้งเวลานะครับ สามารถจะกดอัพได้เลยนะครับ ก็สามารถตั้งได้ สมมุติว่าตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบนาฬิกา นะ อันนี้ชั่วโมงก็ตั้งเสร็จแล้วก็กดปุ่มโอเค ก็จะมาตั้งนาทีนะครับ ก็สามารถเทียบเวลาแล้วก็ กดขึ้นกดลงตั้งได้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม โอเค ก็จะได้เวลานะฮะตามที่ เป็นเวลาปัจจุบันที่เราตั้งไว้ดูนาฬิกาปกติสำหรับ พี อาร์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ สำหรับ พี อาร์ ศูนย์สอง นะครับ กดปุ่มโอเคแล้วเลือกไปที่ พี อาร์ ศูนย์สอง แล้วก็ถ้าเข้าโปรแกรมไปที่ พี อาร์ ศูนย์สอง อันนี้ก็จะตัวเลขก็จะขึ้นเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เลยนะครับ ก็คือพร้อมใช้งานในการ count up นะครับ ซึ่งการใช้งานจะต้องใช้งานด้วยการต่อสายเข้า terminal ทางด้านหลังเท่านั้นนะครับ ทั้ง Start Stop นะครับ ส่วน Reset สามารถที่จะ Reset ด้านหน้าเครื่องได้นะฮะ แล้วก็ Reset ทางด้านหลังได้นะครับ ในส่วนของด้านหลังเครื่องนะครับ จะมีที่แขวนนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ terminal นะครับ terminal ทางด้านหลังนะครับ ก็จะประกอบด้วยชุดข้างบนนะครับ ก็จะคือสำหรับขาหนึ่งก็จะเป็นตัว Start นะครับ ขาสองจะเป็น Stop แล้วขาสามก็จะเป็น Reset นะครับ ขาสี่ก็จะเป็น Common นะครับ ก็มารวมไว้ที่ขาสี่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างชุดด้านล่างก็จะเป็นตัว power นะครับ เข้ามานะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ด้านบนก็จะเป็นไฟบวกนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นไฟลบ อันนี้ก็ต้องเข้าให้ถูกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสาธิตการใช้งานในส่วนนี้นะครับ คราวนี้เราจะมาต่อเป็น demo ให้ดูนะครับ สำหรับ Start นะครับ เราจะใช้ตัวสวิตช์นะครับ รูปแบบก็กดติดปล่อยดับนะครับ ก็คือต่อเข้าไปที่ขาหนึ่งแล้วก็มาเข้า common นะครับ สำหรับสวิตช์แรกนะครับ Start นะครับ สำหรับสวิตช์ที่สองนะครับ Stop นะครับ ให้เป็นสีแดงนะครับ เราก็จะต่อเข้ามาที่ Stop นะครับ ขาสองแล้วก็มาเข้า Common เช่นกันนะครับ อันนี้จะเป็น Stop นะครับ สำหรับปุ่มที่สามนะครับ สวิตช์ที่สามก็ขอให้เป็นสีดำแล้วกันนะครับ สีดำเป็น Reset นะครับ Reset ก็จะเข้าขาสามแล้วก็ Common ก็มารวมที่ขาสี่เช่นเดิมนะครับ ส่วน Power นะครับ ก็บวกกับลบนะครับ แดงบวกดำลบก็ตามนี้แล้วก็ไปยี่สิบสี่โวลต์เข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสาธิตการใช้งานนะครับ ก็คือสรุปนะครับก็คือตัวสีเขียวนะครับ เป็น Start สีแดงเป็น Stop แล้วก็สีดำในที่นี้ก็จะเป็น Reset เดี๋ยวไปดูการใช้งานกันนะครับ คราวนี้เราจะมาดูสาธิตการใช้งานนะครับ Count Up นะครับ พี อาร์ ศูนย์สอง ต่อ terminal ออกมาเข้าตัวสวิตช์ Contact Switch เรียบร้อยนะครับ ในการใช้งาน พี อาร์ ศูนย์สอง นะครับ Count Up กดโอเคแล้วครับ เข้าสู่โปรแกรม พี อาร์ ศูนย์สอง ไม่ใช่ พี อาร์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ เลือกมาที่ พี อาร์ ศูนย์สอง แล้วกดโอเคเข้าไป อันนี้หน้าจอพร้อมใช้งานนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราต่อ terminal นะครับ สีเขียวเข้าขาหนึ่งกับ Common นะครับ กดสวิตช์ กดติดปล่อยดับออกไป นะครับหนึ่งครั้งก็จะเป็น Start นะครับ ต่อไปสีแดงนะครับก็จะเป็น Stop นะครับ สีแดงกดหนึ่งครั้งตัวเลขก็จะหยุดเดินนะครับ และ สีดำนะครับขาสามกับ Common ก็จะเป็น Reset นะครับ Start Stop นะครับ แล้วก็ Reset หรือจะเป็น loop ของ Start นะครับ Start แล้วก็ จับเวลาการใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อหมดรอบการใช้งานในรอบแรกเราก็กด Stop ไปนะครับ แล้วก็ถ้าจะเริ่ม ต่อไปนะครับ ก็มากด Start ต่อนะครับ นาฬิกาก็จะเดินหน้าต่อไปนะครับ สูงสุดก็จะไปที่ เก้าสิบเก้า ชั่วโมงนะครับ สามารถจับเวลาได้ถึง เก้าสิบเก้า ชั่วโมง และการรีเซ็ตนะครับ สามารถจะรีเซ็ตได้ที่ ขาสามกับ Common นะครับ หรือจะเมื่อจบการใช้งานทั้งหมดนะครับ จะมารีเซ็ตที่ปุ่มแดงที่หน้าจอนี้เลยก็ได้นะครับ กดปุ่มรีเซ็ต ก็หน้าจอก็จะกลับไปเป็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานนะครับ โดยการต่อ Contact Switch ออกมานะครับ Start Stop แล้วก็ Reset หรือว่าจะเป็น Start แล้วก็ Stop แล้วก็ Start ต่อเนื่องไปนะครับ Stop อีกครั้งนะครับ Start ต่อเนื่องไป จะ Reset ที่ตัวนี้ก็ได้ หรือ Reset ที่ ปุ่มด้านหน้าเครื่องก็ได้นะครับ สำหรับการใช้งานนะครับ ในกรณีที่ เราเห็นหน้าจอมีการเดินของเวลาก็จริงนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่ พี อาร์ ศูนย์สอง ก็ได้นะครับ ในการกดสวิตช์นะฮะก็ไม่ทำงานนะครับ หรือกด stop ก็ไม่ stop นะครับ กด reset ก็ไม่ reset อันนี้อาจจะ ต้องมาสังเกตเลยว่า เอ๊ะ เข้าโปรแกรมผิดหรือเปล่านะครับ ลองกดเช็คดูนะครับ อ๋อ กลายเป็นโปรแกรมหนึ่งนะครับ เป็นการดูเวลาปกติ ไม่ใช่โปรแกรมสองนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องให้กลับมาที่ โปรแกรมสองนะครับ กดขึ้นไปเป็นโปรแกรมสอง แล้วก็กดโอเค อันนี้ถึงจะเป็นโปรแกรมที่สามารถจะควบคุมได้ด้วย terminal ทางด้านหลังนะครับ ทั้ง Start Stop แล้วก็ Reset นะครับ ถ้าเกิดไปเข้าโปรแกรมผิดนะครับ กด Start ยังไงก็ไม่ Start นะครับ ยังไงก็ไม่วิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็เข้ามาที่โปรแกรมสองก่อนนะครับ แล้วถึงจะ เข้าอัพกันต่อไปนะครับ เห็นไหมครับ การเข้าไปตั้งค่าต่างๆ เมื่อกลับมาที่เดิม เมื่อยังมี การสตาร์ตต่อเนื่องไป การสตาร์ทก็ยังคงเดินอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าจอก็ สามารถรีเซ็ตได้ด้วยนะครับ เข้าให้ถูกโปรแกรมนะครับ